การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเรื่องการขับเคลื่อนพรบการยางแห่งประเทศไทยสู่การปฏิบัติจริงณโรงแรม SD Avenue กรุงเทพโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นประธานเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางและผู้นำเกษตรกรทั่วประเทศจาก 10 องค์กรด้านยางพาราภาคเกษตรกร ภายในงานผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนายวีระศักดิ์ ขวัญเมืองได้พูดถึงนโยบายและแนวทางการบริหารจัดการยางพาราตามพรบการยางแห่งประเทศไทยและทิศทางเศรษฐกิจโลกที่มีผลกระทบต่อสินค้าด้านการเกษตรตลอดจนวิธีการแก้ปัญหาด้านราคายางพาราตกต่ำโดยมีผู้เข้าร่วมรับฟังและสื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ประเด็นแรกวันนี้เป็นวันที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับปรับตัวลดลงต่ำกว่า 40 ดอลลาร์ ประการที่ 2 เศรษฐกิจโลกนะครับเกิดวิกฤตอย่างรุนแรงตลาดหุ้นตกทั่วโลกตามแสงอาทิตย์ที่กำลังหมุนไปรอบโลกนะครับแล้วก็จะเป็นปัญหาวิกฤตอยู่มากมายนะครับต่อเศรษฐกิจ มองในเรื่องของค่าเงินก็เป็นวันที่ผันผวนมากที่สุดวันหนึ่งของโลก นะครับ นักวิเคราะห์เศรษฐกิจทั้งหมดมองมาที่ปัญหาพืชเกษตรเรา โดยเฉพาะยิ่งในประเทศไทยว่าจะผ่านวิกฤตนี้ได้อย่างไร บางท่านอาจจะทำนายถึงขนาดว่าวิกฤตนี้ร้ายแรงกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 40 ครับ แล้วเราจะออกจากปัญหาวิกฤตนี้ได้อย่างไรเศรษฐกิจอีกไม่น้อยกว่า 3 ปี 5 ปี ยากแก่การแก้ไข เรามาดูในเรื่องของยางพาราในวันนี้เนี่ยก็ทำสถิติใหม่เมื่อเช้าได้มีโอกาสพบท่านนายกท่านนายกก็ถามคำแรกทันที ว่าวันนี้ราคายางลดลงอีกแล้วใช่ไหม ซึ่งท่านทั้งหลายทราบนะครับได้เห็นราคายางอยู่ แต่ว่ามีมิติหนึ่งนะครับที่ทั้งหลายจะได้เห็นสิ่งที่ท่านนายกมองมายังพี่น้องชาวสวนยางว่ามิติเหล่านั้นไม่ได้เกิดการแก้ไขปัญหาเรียกร้องข้างถนนเหมือนที่ผ่านมา เราไปพบท่านนายกบอกว่าขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงที่มีส่วนในการผลักดันพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทย นะครับพระราชบัญญัติการยางพ.ศ. 2558 ออกมาเป็นกฎหมายแม่บท ในการบริหารกิจการยางพาราของไทยทั้งระบบ เราทั้งหลายไปดูที่เจตนารมณ์ของการประกาศใช้กฎหมายนะครับมีคำคำหนึ่งซึ่งสอดคล้องกับเวลานะครับสอดคล้องกับอารมณ์และความรู้สึกของคนไทยก็คือ เขาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อการปฏิรูปการบริหารจัดการยางพาราทั้งระบบ นะครับคำว่าปฏิรูปนั้นคือการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญของการบริหารจัดการยางพาราที่ผ่านมาครับที่รอคอยให้กาลเวลาเป็นผู้กำหนดครับรอคอยให้ต่างประเทศเป็นคนกำหนดราคา เปลี่ยนมาเป็น ให้เกษตรกรชาวสวนยางเข้ามามีส่วนร่วม ในการกำหนดอนาคตเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารกิจการยางพาราของท่านผ่านคณะกรรมการกยท.ครับซึ่งในเวลาประมาณสักเดือนหรือไม่เกินเดือนเศษๆท่านทั้งหลายจะมีตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ในคณะกรรมการการยางนะครับและทำหน้าที่ในการกำหนดอนาคตของตัวเอง ท่านพี่น้องชาวสวนยางที่เคารพครับ สิ่งที่ผมกังวลในขณะนี้ก็คือว่า ถ้าเปรียบเทียบย้อนหลังไปเหมือนการปฏิวัติประเทศลาวเนี่ย วันหนึ่งนายพลกองแลยกกองทัพไม่มากมายนักยึดประเทศลาวได้ แต่หลังจากที่ได้อำนาจ นะครับจากประเทศลาวแล้วปรากฏว่าบริหารไม่เป็น บริหารไม่ได้ ไม่รู้จะทำอย่างไร นะครับถ้าเราย้อนหลังกลับไปดูประเทศจีนในช่วงที่ท่านประธานเหมายึดอำนาจนะครับจากรัฐบาลของเขาได้ เขาก็ไม่รู้จะบริหารอย่างไรเพราะไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องการบริหารเอาไว้ จึงผ่านยุคที่ลำบากยากแค้นมาระยะหนึ่ง มาถึงในเรื่องการยางแห่งประเทศไทยท่านทั้งหลายทำหน้าที่เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงเป็นผู้แทนเกษตรกร เอาละในวันนี้ท่านทั้งหลายอาจจะยัง ไม่ตกผลึกในการรวมตัวกันสักเท่าไหร่แต่ว่าเป็นนิมิตหมายอันดียิ่งที่องค์กร10องค์กรหรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ครับหรืออาจจะมีผู้สนับสนุนอยู่ต่างจังหวัดนะครับที่คอยให้กำลังใจอยู่อีกก็ตาม นะครับได้ทำ จับมือนะครับประกาศความร่วมมือในการที่จะบริหารกิจการยางพาราภายใต้พระราชบัญญัติยางพารา 2558 แห่งนี้ ความจริงมีกฎหมายที่เขียนเป็นสาระในการบริหารไม่มากนักแต่ว่าเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่ง ไปดูที่มาตรา 8 วัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหัวใจเป็นเป้าหมายที่จะต้องอ่านกฎหมายเพื่อสนองตอบต่อวัตถุประสงค์ของการยาง ในที่ประกาศใช้ในครั้งนี้ ท่านทั้งหลายเป็นองค์กรกลางรับผิดชอบดูแลนะครับองค์กรกลางไม่ได้หมายความว่าองค์กรของผมนะครับองค์กรของผู้ประกอบการองค์กรของรัฐบาลองค์กรของเกษตรกรชาวสวนยางนะครับมีรูปคณะกรรมการเข้ามาเป็นตัวแทนตามสัดส่วนที่ท่านทั้งหลายทราบดีอยู่แล้ว รับผิดชอบดูแลการบริหารจัดการยางพาราของประเทศทั้งระบบอย่างครบวงจรบริหารจัดการเกี่ยวกับการเงินของกองทุน ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนให้ประเทศเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยางพารา ผมขออนุญาตพูดถึงตรงวัตถุประสงค์ข้อแรกสักเล็กน้อย วันนี้เราเห็นวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศนะครับวิกฤตของภาคสินค้าเกษตรนะครับเกษตรตัวอื่นนะครับอย่างเช่นอ้อยน้ำตาลทรายที่ผมอยู่มาชั่วชีวิตผม เขายังเป็นสินค้าที่ว่าด้วยเรื่องของอาหารและพลังงาน แต่ว่าข้อจำกัดที่ผมมีโอกาสได้คุยท่านธนิตโสรัตน์เมื่อเช้าสักครู่หนึ่งว่าข้อจำกัดของเราก็คือว่า สินค้ายางพาราภาคการเกษตรเป็นสินค้าที่สนับสนุนภาคอุตสาหกรรมเป็นสินค้าต้นน้ำภาคอุตสาหกรรม สินค้าภาคอุตสาหกรรมมีความยืดหยุ่นสูงนะครับสินค้าอาหารมีความยืดหยุ่นต่ำ หมายความว่ายามที่เศรษฐกิจดีเนี่ยภาคสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยจะขายดีจะเจริญเติบโตนะครับยางรถยนต์อาจจะซื้อรถยนต์2คันในยามที่มีตังค์เยอะ นะครับยางพาราก็จะเติบโตตามไปด้วยน้ำมันก็จะใช้เยอะตามไปด้วย เขาเรียกว่ามีโอกาสในการเติบโตทำกำไรสูงกว่า สินค้าขั้นปฐมคือสินค้าหมวดอาหาร สินค้าหมวดอาหารวันที่มีสตังค์เยอะขึ้นกลัวสุขภาพกลัวตายเร็วขึ้น ก็จะลดการกินเพราะกลัวว่าสุขภาพไม่ดีกินมากไป ต้องมากินน้ำตาลน้อยลงกินข้าวน้อยลง เขาเรียกว่าสินค้าที่มีความยืดหยุ่นต่ำ แต่ว่าสาระสำคัญก็คือว่าเวลายามเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยสินค้าที่มีความยืดหยุ่นสูงเนี่ยได้รับผลกระทบมากแรงกว่าสินค้าขั้นปฐม เราจึงได้ยินนักข่าวกลับมาว่าวันนี้เนี่ยเราเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็คาดหวังว่าสินค้าเกษตรนะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญในการฟื้นเศรษฐกิจของประเทศได้ ต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าวันนี้ยางพาราเป็นสินค้าภาคอุตสาหกรรมแล้วเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้เพื่อดูแลพี่น้องชาวสวนยาง ด้วยพระราชบัญญัติการยางนะครับที่เริ่มต้นในวันที่วิกฤตต่ำสุดซึ่งแน่นอนแล้วผมคิดว่าคงจะไม่ต่ำไปกว่านี้อีกแล้ว โดยเครื่องมือนี้เนี่ยเราจะนำพาชาวสวนยางทั้งหมดให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงด้วย กฎหมายฉบับนี้ด้วยเครื่องมือฉบับนี้ด้วยมันสมองของท่านทั้งหลายนะครับซึ่งเป็นเจ้าของผลประโยชน์นะครับที่จะผลักดัน ผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าจะถามว่า เรากำหนดวิสัยทัศน์การยางแห่งประเทศไทยว่าเป็นศูนย์กลางยางพาราของโลก ดูดีดูเพราะดูสวยดูงาม แต่มันยังกินไม่ได้ มันยังแปลงเป็นเงินไม่ได้ มันต้องลงมาในรายละเอียดว่าถ้าเราจะเป็นศูนย์กลางยางพาราของโลกเนี่ยเราจะทำให้มวลสมาชิกซึ่งเป็นผู้ผลิตยางที่สำคัญของเราเนี่ยมีความเจริญเติบโตก้าวหน้ามีเงินมีทองมีเงินเต็มกระเป๋าเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจรากหญ้าได้อย่างแท้จริงได้อย่างไร องค์กรเกษตรกรชาวสวนยางเป็นที่พึ่งที่หวังนะครับเป็นที่บริหารจัดการป้องกันการเอารัดเอาเปรียบให้กับพี่น้องชาวสวนยางได้อย่างแน่นอน ครับ ท่านที่เคารพครับถ้าเราดูวัตถุประสงค์ข้อที่2การยางแห่งประเทศไทย ไม่ได้เก็บเงินมาแล้วเก็บกอดเอาไว้เฉยๆแต่ต้องมานั่งคิดว่าจะทำแผนธุรกิจอย่างไรเพื่อสนับสนุนชาวสวนยางให้เจริญเติบโตขึ้นได้ในรูปของเกษตรกรโดยตรง ในรูปขององค์กรชาวสวนยาง วัตถุประสงค์ที่2บอกว่าส่งเสริมสนับสนุนและจัดให้มีการศึกษาวิเคราะห์วิจัยพัฒนาและเผยแพร่ข้อมูลและสารสนเทศเกี่ยวกับยางพารา ท่านที่เคารพครับเรื่องนี้คุยกันไปคุยกันมาเนี่ยก็เข้ามาสู่อีหลอบเดิมว่าการวิจัยบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่การวิจัยขึ้นหิ้งเป็นปัญหาของนักวิชาการมากกว่าเป็นปัญหาของเกษตรกร เอาละผ่านมาก็ผ่านไปแต่ว่าวันนี้เมื่อเป็นการยางเนี่ยต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าเราจะสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างไร ไปพบเกษตรกรที่สุราษฎร์ธานีมาเมื่อวานที่นาสาร เขาบอกเขาว่าเขามียางวันละประมาณ150ตันนะครับชุมนุมสหกรณ์นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของเขามากก็คือตลาด ครับพูดไปก็ ซ้ำเรื่องเดิม เราก็มีปัญหาโดยตลอดในเรื่องของระบบตลาดเราผลิตขึ้นมาแล้วหาตลาดทีหลังเราไม่ได้หาตลาดก่อนเพื่อรองรับการผลิตนั้นมันจึงเป็นโจทย์ที่เราต้องแก้รายวันไป ซึ่งมาถึงวันนี้ได้คุยกับทางสถาบันวิจัยยางคุยกับอสยคุยกับสกยเดิมว่า เราคงจะอยู่อย่างเดิมๆต่อไปไม่ได้นะครับถ้ามีเรื่องการยางอยู่เดิมๆก็หมายความว่ามันไม่สำลิดผลมันไม่เกิดประโยชน์อันใดนะครับท่องตำราของตลาดโลกอ่านข่าวมาอธิบายก็ได้ไม่ต้องมีเราก็ได้ แต่วันนี้ถ้ามีกฎ ขอบคุณครับ วันนี้ถ้ามีพระราชบัญญัติการยางแห่งประเทศไทยมีท่านผู้นำอย่างท่านอุทัยสอนหลักทรัพย์มีท่านทั้งหลายที่เป็นผู้นำเกษตรกรทั้งทั่วประเทศ แล้วยังทำไม่ได้วันนี้ต้องมานั่งทบทวนกันว่านักรบอย่างนายพลกองแลก็ต้องทบทวนตัวเองเหมือนกัน ครับ
ร้อยเอกกองแล
ร้อยเอกกองแลนะครับ ผมคาดหวังจากท่านทั้งหลายนะครับผมอาสาตัวจากคำแนะนำของท่านรัฐมนตรี อำนวยปฏิเสนะครับในฐานะที่เคยดูแลมวลพี่น้องชาวไร่อ้อยของผมมาอย่างดีทั้งที่อาจจะยังไม่มีญาติพี่น้องอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความรักนะครับที่อยากจะดูแลมวลชนว่า วันหนึ่งถ้าเขาร่ำรวยขึ้นมางานที่เราทำจะลำบากได้อย่างไร เฒ่าแก่โรงงานถามผมเสมอว่าวีระศักดิ์วันที่ชาวไร่อ้อยรวย วันที่โรงงานน้ำตาลรวย แล้วคุณ จะอยู่จะรวยได้อย่างไรผมบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับ วันที่เกษตรกรรวยวันที่โรงงานรวยเนี่ยผมมีเพื่อนทั้งซ้ายและขวารวยทั้งคู่เนี่ยผมจะลำบากได้อย่างไร ผมเรียนพี่น้องทั้งหลายนะครับว่าวันนี้ถ้าชาวสวนยางเราร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตซึ่งต่ำสุดในขณะนี้ให้ได้ด้วยกฎหมายฉบับนี้นะครับแล้วท่านทั้งหลายเป็นเกษตรกรที่เป็นสมัชชาคนกำลังจะรวยซึ่งความจริงประโยคนี้เนี่ยขออนุญาตคัดลอกมาจากท่านธีรชัยแสงแก้วท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตรท่านพูด ตอนที่เราทำงานที่อ้อยด้วยกันว่า เราจะสร้างให้เกษตรกรของเราเป็นสมัชชาคนกำลังจะรวยนะครับเราจะเสียใจไหมถ้าชาวบ้านของเราสมาชิกของเราเนี่ยจะร่ำรวยขึ้นซึ่งเป็นคำที่ผมถามรัฐมนตรีทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาโดยเฉพาะยิ่งรัฐมนตรีที่อยู่กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นหลัก ท่านเสียใจไหมว่าชาวไร่อ้อยผมร่ำรวยขึ้น วันนี้ผมจะถามท่านรัฐมนตรีเหมือนกันว่าท่านเสียใจไหมว่าถ้าเกษตรกรผมร่ำรวยขึ้น แน่นอนคำตอบที่ได้ ไม่ต้องให้ตอบก็รู้ว่าท่านต้องดีใจอย่างแน่นอน แต่ว่าวิธีการสู่เป้าหมายนั้นจะเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไรนะครับวันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ท่านต้องมีส่วนร่วมในการผลักดันนะครับผมไม่คาดหวังว่าคนที่มาอยู่ที่ยางพาราปุ๊บจะสามารถตัดสินใจปั๊บนะครับก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้หาแนวทางหาวิธีการที่ดีที่สุดหาความสัมพันธ์กับองค์กรทุกองค์กรที่มีอยู่นะครับหาจุดอ่อนจุดแข็งนะครับของอาชีพยางพาราที่ผมใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆผมเห็น มุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีนะครับมุมที่ไม่ดีก็จะหาทางปรับปรุงแก้ไขนะครับเพื่อให้เข้ามาสู่ สิ่งที่กฎหมายต้องการให้เป็นกฎหมายต้องการให้อยู่นะครับแล้วก็ดูแลเกษตรกรให้ได้อย่างแท้จริง มูลค่าการส่งออกประมาณ 400,000 ล้าน ในขณะที่เราใช้ยางพาราซึ่งเป็นวัตถุดิบของเรา
ชัดเจน
ผลิตผลิตภัณฑ์ในประเทศประมาณ 15% หรือ 17% หรือ 13% นะครับตัวเลขโดยประมาณ
แก้แต่เรื่อง
มีรายได้ประมาณ 2.5 แสนล้านบาท เพียงแต่เราดึงปริมาณการส่งออกลงไป มาผลิตภายในประเทศแล้วส่งออกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตภายในประเทศเพิ่มมูลค่าในประเทศสัก 15% รวมมูลค่าการผลิตเป็น 30% เราจะเพิ่มมูลค่าการผลิตในประเทศ เป็นประมาณ 5 แสนล้านบาท
เดี๋ยวผมขอไปซีลอ
ในขณะเดียวกันเนี่ยแก้ปัญหาที่ผู้นำเกษตรกรหลายท่านบอกว่ามีส่วนเกินของการผลิตยางพาราอยู่ประมาณ 500,000 ตัน ถ้าเราสามารถลด supply เหล่านั้นลงได้เราก็ดึงราคาตลาดโลกให้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ขอขอบคุณ ผู้นำเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่าน ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรท่านอำนวยปฏิเส